สวัสดีค่ะ จิรวรรณชีวิตเรียบง่ายในนอร์เวย์นะคะ วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติกันนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างที่ไทย วันนี้ทางนี้อากาศแบบว่า วันนี้ ไม่มีแดดอีกแล้ว ไม่มีแดดอีกแล้ว แดดอุตส่าห์มาหลายวันแล้วก็หายไปค่ะ วันนี้ทำอะไรกัน วันอาทิตย์ วันนี้บ้านเรามีแขกมาเยี่ยม มี ลูกชายไอ้ลุงเอาหลานแฝดมาแวะหาเรา เอาหลาน ปรากฏว่า <laughs> เรามีกวาง มากินทิวลิปเราแล้วค่ะคุณ นางกินไปหมดเลยทิวลิปที่โผล่ขึ้นมา สรุปก็คือทิวลิปดิฉันหายไปแล้วค่ะ <laughs> ไม่รอดไม่ได้
เราโดน กวางมากินไอ้นี่ของเราหมดแล้วดูสิเนี่ย <laughs> โอ้ยอยากจะบ้าตาย นี่นะครับ
ไม่ได้ดูแน่ปีนี้ แต่จะมีอีกแปลงหนึ่งที่วันฝังหัวไว้ ที่ยังไม่ได้รื้อขึ้น อันนั้นนะได้ดูแน่นอน แต่อันที่ซื้อมาใหม่ที่สั่งจากในอินเทอร์เน็ตมาไม่เหลือแล้วค่ะ เขากินไปหมดแล้ว ก็วันอยากจะบอกว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณ ทุกกำลังใจที่ ตอบคอมเมนต์กันไปเรื่องรถเนาะ เรื่องรถทีนี้เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นกันค่ะ ว่า เราจะซื้อหรือเราจะเช่า เพราะมันยังไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้ เพราะวันอยากเตรียมความพร้อมให้ตัวเองว่าคือไม่อยากให้มันมีเหตุผิดพลาดและอะไรเกิดขึ้น วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันเรื่อง พออย่างเวลาเราทำช่องใช่ไหมคะทุกคน เราอ่ะจะต้องมีไปเขียน ยืนยันว่าช่องเราอ่ะทำเกี่ยวกับอะไรแล้วปรากฏว่าของวันอ่ะ ลุงอ่ะนางเห็น และทีนี้นางก็เลย เอาอันที่มันเขียนอ่ะแล้วนางก็จะเลยไปแปล Google แล้วทีนี้พอนางแปล Google มาเสร็จปุ๊บ นางก็เลย ถามวันว่า พอตอนมาอยู่ที่นี่อ่ะ เราอ่ะมีความมั่นใจมากขึ้นใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยคือเหมือนประมาณว่าแกไม่ได้ เหมือน ดูแลเราไม่ดีแล้วก็กดเราลงเหมือนแบบทำให้เราดูเหมือนแบบเราไม่เหมือนเราไม่ภูมิใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันก็เลยบอกแกบอกว่า ใช่จริง เพราะตอนที่เราอยู่ไทยอ่ะ ไม่ใช่ว่าอยู่ไทยเราไม่ภูมิใจในตัวเองหรืออะไรนะคะ เพราะอยู่ไทยอ่ะเราอ่ะ คือค่าเงินเราต่ำคุณเราทำงานอย่างของวันตอนที่วันอยู่ไทยวันทำงานเดือนนึงได้เท่าไหร่วันทำงานเดือนนึงได้ยังไม่ถึงหมื่นเลยคุณ มันก็เหมือนประมาณว่า ค่าใช้จ่ายเราอะไม่ได้เหลือพอที่เราจะมา support คนที่บ้านเราได้มากนัก แต่อย่างอยู่ที่นี่ คือค่าเงินมันต่างกัน ค่าเงินมันต่างกัน มันก็เลยทำให้เราอะสามารถที่จะ support คนที่บ้านได้บ้าง ดูแลคนที่บ้านได้บ้าง มันก็เลยทำให้เรารู้สึกเหมือนประมาณว่า เราตัวใหญ่ขึ้นนะคุณ เราตัวใหญ่ขึ้น เราดูภูมิใจ เหมือนอย่างของวันอะปกติตอนวันอยู่ไทยอะ วันมีความรู้สึกว่าวันอะไม่มีความพร้อมเรื่อง มันจะเล่ายังไงดี เหมือนประมาณเหมือนแบบว่าเราไม่มีความพร้อมเหมือนเวลาเรา ไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ เราไปเที่ยว กับที่บ้านหรือไปกับพี่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนอ่ะเราอ่ะมีความรู้สึกว่าเราตัวเล็ก เราไม่มีความพร้อม เราไม่สามารถที่จะดูแล ใครได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกด้อยค่าหรืออะไรนะคะ ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น แต่พอเหมือนประมาณว่า เราได้มาอยู่ที่นี่ เหมือนสังคมหรือพอเราได้ไปทำงานหรืออะไรเนี้ยค่ะ มันทำให้เราดู เราโตขึ้น เรามีความคิด เรามีอะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ และที่สำคัญก็คือพอเรามีงานทำเรามีงานประจำทำ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกเหมือนประมาณว่า เราภูมิใจในตัวเองอะค่ะ เราสามารถดูแลใครได้เหมือนอย่างเดี๋ยวนี้เวลาพอเรากลับไทยอะเราสามารถที่จะชวนพี่เรา เราสามารถที่จะไปหาพี่เรา เราสามารถที่จะ support ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ว่ารอแต่ลุงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถตัดสินใจได้เลยว่าโอเค ใครอยากมาหาเราโอเค เรา support เรื่องการเดินทางหรือมาหาเรามาพักอยู่กับเรา เราดูแลทุกอย่างอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกเหมือนประมาณ รู้สึกเหมือนแบบ มันเป็นความภูมิใจของเราเล็กๆ อย่างของวันเนี่ย วันเพิ่งทำได้เมื่อ ก่อนที่โควิดจะมานี่เองค่ะ ที่วันกลับไทยไป3 เดือน มีความรู้สึกเหมือนประมาณว่า อันนั้นเป็นครั้งแรกที่ได้ไปเที่ยวกันทั้งครอบครัว ทั้งครอบครัวพี่สาวเพื่อนพี่สาว แม่หลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถไปได้ไปเที่ยว สวนพี่ชายที่ อำเภอพะโต๊ะนั่นอันนั้นเป็นเหมือนครั้งแรกสำหรับวันที่ว่าเราสามารถ support แล้วแบบไปกันได้ยกทีม ไปกันได้ยกบ้านอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดี มากๆจริงๆ และสิ่งหนึ่งที่วันอยากบอก เดี๋ยวกันเรากลับมาที่เรื่องลุงก่อน พอลุงเขาพูดอย่างนั้นเสร็จปุ๊บแล้วลุงเขาก็เลยบอกว่าเขาน่ะรู้สึก ภูมิใจกับเราด้วยเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกชื่นชม สาวๆที่สายฝอที่มาต่างเมืองที่แบบมาอยู่เมืองนอกกันแบบนี้มันทำให้เรา คือ เหมือนประมาณว่า ทุกคนมีความสามารถทุกคนดูแลตัวเองได้ ทุกคนเก่งมากคือแบบ ทุกคนต้องมานับหนึ่งใหม่อะค่ะ ถ้าย้อนกลับไปที่เขา มีความรู้สึกว่าถ้าให้เขากลับไปอยู่เมืองไทยอะเขาคิดว่าเขาก็คงไม่สามารถที่จะต้องมานั่งเรียนภาษา ไม่สามารถที่จะไปขับรถได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีหลายสิ่งอย่างมากมาย นั่นแหละค่ะ วันอยากให้ ทุกคนรู้ว่า อยากให้สาวๆสายฝอทุกคนรู้สึกภูมิใจในตัวเอง ตัวเองคือแบบทุกคนเก่งมากจริงๆค่ะ วันยอมรับว่าทุกคนเก่งมาก มันไม่ง่ายเลย มันไม่ง่ายกว่าเราจะมาถึงจุดตรงนี้ ค่าไฟก็แพง ทุกสิ่งอย่างแพงไปหมดค่าอาหารแพงขึ้น ค่าใช้จ่ายทุกอย่างแพงขึ้น ค่าเช่าบ้านแพงขึ้น เนาะนั่นแหละค่ะ วันอยากให้ทุกคนดูแล ตัวเองดีๆนะคะ เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงข้าวยากหมากแพง ยังไง
På aftenposten.no står det følgende:
รักษา สุขภาพกันทุกคนนะ
Anne-Elisabeth Hagen forsvant fra boligen sin en gang mellom klokken 9.15 og 9.48 onsdag 31.
คะส่วนคน ที่ อยู่ที่ไทยก็ ใส่แมสล้างมือ
oktober 2018. Ektemannen, forretningsmannen og milliardæren Trond Hagen ble
ออกไปข้างนอก ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
hjem rundt klokken 1.30 og varslet politiet en drøy halvtime senere.
ส่วนวันสบายดี แล้ว ก็เรื่อง ขาของวันวันยังต้อง
For å finne ut mer, se etter linken.
ส่วนวันเรื่องขาของวันยังต้องออกกำลังกาย วันยังต้องไปเทรนนิ่ง ตอนนี้วันไปเดิน พอทานข้าวเสร็จวันจะไปเดิน ประมาณวันละชั่วโมง อะไรเนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีปั่นจักรยานได้เบาๆ แล้วก็ วันยังต้องป่วยอยู่บ้านอีก นับอาทิตย์หน้าเป็นอาทิตย์ที่2 ยังป่วยไปอีก 5 อาทิตย์นะคะ แล้วก็ ใครมี plan จะไปเที่ยวไหนบ้าง ช่วง påske ช่วงวันอีสเตอร์ ใครจะไปไหนกัน มี ไอเดีย ใครมีไอเดียไปไหนบ้าง ส่งบอกเรามั่งนะ เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะไปไหน เพราะว่าไปไหนคงไปไม่ได้เหมือนแบบห้างมันจะปิดทุกห้างเลยอะทุกคน วันไม่แน่ใจว่าประเทศไหนที่ไม่ปิดไหมคะช่วงอีสเตอร์ เพราะวันเคยนั่งเรือไปเดนมาร์กเดนมาร์กปิด แล้วมีคนบอกว่าที่สวีเดน ไม่น่าจะปิดแต่วันไม่แน่ใจว่าปิดหรือเปล่า แล้วมีประเทศไหนอีกที่รอบๆเรา มีประเทศไหนบ้างที่ไม่ปิดคะ ถ้าไม่ปิดส่งข่าวบอกเราหน่อยนะ เผื่อเราจะได้ไปเที่ยว <laughs> นะคะ วันนี้เนาะเรามาเจอกันแค่นี้ ถ้าอย่างไรก็ฝากขอบคุณนะคะ ฟันขอบคุณทุกไลค์ทุก คอมเมนต์ ฝากกดไลค์กดแชร์จิรวรรณชีวิตเรียบง่ายในนอร์เวย์ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Thank you so much.